สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดที่หามาได้เด้อค่ะเด้อล้างแล้วผักโจนน้ำสะเด็ดล่ะคันแกงคือสิบ่มีน้ำต้องต้องใส่น้ำเพื่อได้สดเนาะมื้อนี้สิแกงแต่เว้นแหน่ขนาดแกงแต่เว้นก็ยังต้องได้ใส่แสงแฟลชเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝน
สไปเดอร์แมน
ตอนนี้บักพริกใส่โคกไปแล้วตาม เกลือเล็กน้อยหอมแดงลงไป แกงหม้อใหญ่เลยเด้อค่ะเด้อใส่สิงไข่ลงไป
มึงเอาไว้อีกทีนี่
บอก็สิแกงใส่บาตรนำให้หลวงพ่อละซีมน้ำว่าจังสิได้ปลอดภัยหรือบ่ปลอดภัย <laughs> โอ้ยกินได้เบิดนั่นแหละก็ จังคอยกินเด้อตาหมอดโอ้ยไอ้ลุงหมอดกับ ป้าสาว ให้หาได้เทื่อใหม่ก่อนแล้วนี่สิเพื่อหมอหน่อยนำเทื่อใส่บาตรนำ
โอ้
อ่ะ
นิดหน่อย
ขาดบ่ได้ความแซ่บความนัว ปลาแดก ใส่ของข้าวนะเด้อค่ะเด้อเพื่อความคล่องคอลื่นคอ ใส่แอบสองโต อ่ะ อ่ะไปเก็บยอดบักขามมาใส่เนี่ย โดดเอายอดไปป้ายสูงๆพูน เร็วๆ <laughs> กำแพงว่าเสียหนีได้
พอคือปีเลย
เออแล้วมองหัวมันนั่น
พอคือท่าสั่น
เออเอายอดป้ายสุดเลย
แล้วหัวมึงนั่น
ป้ายสุด เออ
มึงเห็นในหัวมันเออนั่น มึงสั่นอยู่
พอพอพอมันสิสมใส่ยอดมะขามเอ้าอุ้ยหลงใส่พริกแกง
โอ้ยมึงเนียมเลย
ลืมไปเลยสะพ่อ
กูเนียมอยู่กูเนียมอยู่
เอาใส่ เนี่ยแกงเห็ด เอาพริกก็ใส่ตามความชอบเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ปริมาณเห็ด
เฮ้ยมันเอามีปากอืม
หลายหน่อยอันนี้เฮาแกงหม้อใหญ่เติบ อืมเอาบักขามลงไปบ่บ่มักผักหมู ใส่เห็ดลงไปบัดนี้ เออ
เต็มหม้อใหญ่
เออเกลือ น้องเขืองนำ
มันเปื่อยบ่
อีหยัง
เฮ็ด
บ่ ผ่าผ่าปุ้งปุ้ง กระโดดมาแต่เกลือหมูล่ะ เพราะว่า อันนี้แกงใส่ข้าวคั่วนำเด้อค่ะแกงอ่อม สูตรสาวเจ้ย ทุกปีต้องได้กินเด้อค่ะเด้อ นี่ก็ใส่ผักขะแยงเด้อค่ะเด้อ นี่ นี่ โอ้ย แกงอ่อม นี่ให้เป็นแกงอ่อม เห็นหุงบ่ล่ะบ่ได้เปิดแฟลชอ่ะบ่เป็นหยังดอก ตะโดยเอาถ้วยมาเด้อเอาถ้วยตะโดยมา สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดินมากินข้าวค่ะบัดนี้ในเวลาละอุ้ยตั้งผิด มา แกงหม้อบักไงเลยเหลือซ้ำนี่
แกงหมู
แกงหม้อบักไง อืม
นี่จะตอนนี้น้
เอาดอกเอาดอกเอาไปก่อน
วิ เอาจ้าแบ่งคนละนิดคนละหน่อยคนละแซ่บ อ้าวตะโดยลุยโขกหลายกว่าหมู
เออลงก่อนเลยได้นี่
เอาเลยจ้า กินเลย
มันจะซ่อมซ่อมได้ได้นี่
โอ้ย
เป็นเขาได้อพี่น้อง
ำขอให้พี่น้องที่เขาครับ
เด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แกงเห็ด
แกงเห็ดแกงเห็ดผึ่ง
แกงแบบออมๆกันเลยอันนี้ แต่ก็กลัว
เราก็ต้องพูดเองแล้วกินของเขาชอบ กูก็สิกินแกงเห็ดนี่แหละ
อืม น้ำทองนี่เฮ็ดหาบ่ค่อยถนัดเลยค่ะถนัดเฮ็ดขอนตลาด <laughs> กินได้อยู่นิดๆหน่อยๆแต่มากที่สุดคือเฮ็ดผึ่งขม เออ ฮ้อนฮ้อน
เอาไว้สิ
บ่ บ่แม่นเด็กน้อยที่เขาก็ลูกศิษย์ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย อืมมือลอย ตอนนั้นบ่เมื่อยดอกมันอยู่หาเห็ดพุ่นล่ะ
หยังใหญ่ ไผลอย
มือลอย
อย่าไปลอยเขาเห็น
อืม
โอ้ย
เอ้า
เอ้หมูนักแกบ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 
หมกตะโดย
อ๋อ
ตะโดยแล้วหูอักเห็ดหมกตัวนี่
มึงยัง มึงยัง
หมกหยอดใหม่
ลูกต้อง
หมกตองหมกหยอดใหม่ก็กินนำบ่ได้อีกเด้นี่น่ะ
เอาทำไมไม่ได้ใส่
เอาไปชาร์จมาตีงัดทางงัด
สวนหน่อยกำลังปรุง
เออเอา
เวลาหมกมึงเองนะหมก
หมกเองว่ะ
อืม
กูเลยสิหมกอืมมันงาม
เตือดอกยังมีเวลาเฮ็ด ถามดีๆอ่ะ
กะกัน
ยกไปแล้วต่อ
เออยากยัง
นี่ต้นนี้หยัง
อืม มื้อนี้ก็บ่ต้องเปลืองถ้วยน้ำเด้อต้องน้ำถุงยางนี่แหละพัง เมื่อย ยางล่ะ
เมื่อยก็สู้เยี่ยมพี่น้องมาเร็วทุกเขาอ่ะ
ไอ้แซ่บบ่
เลือดบักเขือ
มันบอกมันแซ่บดีมันบอกขมดอกกินได้หมดนั่นแซ่บบ่ อืม
เขาว่าแซ่บแต่เป็นยังไง
เฮ็ดมันบ่ถือฝน แบบนี้มันเป็นดอกแข็งๆดิบ่บ่เปื่อยบ่อันนี้นะ
นี่ก็ดอกกระแดกดินนะ นี่เขาก็แกงเห็ดขอนใส่ปลาทู
อืม คนนั้น
ปลาทูดูว่าปลาแก้วมากเขาว่าปลาแก้วปลาแก้วก็บ่ถือ
เป็นมึงใครร่วงเสาสวยสอนสักบานเลย
เนี่ยมึงจะซึ้งเขาเอา
เออนั่นแหละ ก็คือ ไม่ควร
หมูเฮาบ่ได้เอาเนาะหมูเฮาไปหาเห็ด มันจะเอา
อืม แปลกๆบ้างเคยกินบ่แบบนี้ออมเห็ดแบบนี้ ครั้งแรก
บ่
บ่ค่ะ เบิดแห้งว่ะ
บอกว่าได้เลยมึง
มาสู่พันข้าวเหนียว
บ่คอย
ข้าวเหนียวเบิด
เขาเอามาซื้อก็บ่ซื้ออ้าว
อืม
รอแต่แม่ส่งมาได้แม่สิส่งมาให้แม่อยู่เมืองนอก
อืม
เริ่มมั้ง มันไม่รักมึง
อืม ล้างใส่ตู้เย็นไว้แล้วแหละ เออกับพี่น้องที่เขา เออ หาเห็นตั้งหลายดอกกินนั่นเนี่ย
มันหนักเป็น
ก่อน เพราะว่ามื้อนี้ ไอ้ ถ้ามือนสไลเดอร์ลงอันนี้
เดี๋ยวพับยาย
เออ เขาว่ายันท้องปุ่งแตกเขาว่ากินแกงเห็ดก็หายอันนี้ละแหละเขาว่า กินแกงเห็ดก็เศร้าตายละ
มันมึน
อู้แต่แม่นาคนเนี่ยลงละค่ะคนนี้
อืม เอาว่าจัง แล้วพวกที่เขา
อืมนะ
พูดมาก
อืมเจ้าบอกเหรอ
ถ้าจะหาเห็นแล้วพวกที่เขา
เออ
มันบอก
เออเรากินอิ่มหน่อย
นับสู่
แล้วจะต่อไปนะ
อืมเนาะ บ่
แยกแจกพี่หน่อย
นะ นะ
ขอแกงหน่อย
อืม
เอาลูกเอา
อืมอร่อยขนาดใกล้กันยังเจ็บ
เอ๊ะมันกรอบ เอาหนักแกงเลย
อืม กินเลยหลาย
แบบนี้แซ่บที่ฮะมันบอกขมก็จะ
หลายเหย่าอืม
แต่เรื่องของมันขม
ปะ ตอนแรกยาย
เฮ็ดอีหยังเขาอื่น
ตอนแรกยายจะไปกาแล้วว่ะ ให้แกล้งครึ่งหนึ่ง อู้ไว้ครึ่งหนึ่งพอดีถ้าเจอแบบคือว่ามืออื่นบ้านผ่า
แกงเฮ็ด
โอ้ my god
ว่า แกงแบบใส่บาตร แกงคนละนี้คนละหน่อย
แซ่บดิพี่น้องแซ่บดิ
ก็คือ เครื่องถุงหนึ่งยายเหลาถุงหนึ่งคนละหน่อย หมอหน่อย ถ้วยหน่อยหนึ่ง
หลวงพ่อตรง
หลวงพ่อหน่อยนะหลวงพ่อถุงหนึ่ง
เออหลวงพ่อวัดอยู่แล้วเนาะ
หลวงพ่อพระวัดอืม
อืม
อืมสามถ้วยสี่ถ้วย
ก็ ก็
แต่ด้วยเนาะ
แซ่บเลย
จักแสบบ่แสบบีกหรือบ่ปาก
โอ้เฮ้ยเขาว่า เขาบอกเขาไว้
ปากบ่ออก
แซ่บมาก
เดี๋ยวเขาพวกกินเขาว่ามันบอกผมคือถึงต่อ คือว่า เกือบจะได้กินเลย
อืมนะ
ที่เขาบอกว่าเป็นไงมัน
กินหน่อยแท้
อืม
แม่ใส่กบไก่บ่
หืม
แม่ใส่กบไก่
บ่บ่บ่
ก็บ่ใส่ กินได้อยู่
อิ่มอิ่มมือนี่แซ่บแซ่บ น้องเอ้ยแซ่บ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 
แซ่บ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 
อาจจะเป็นไปถือเคสผึ่งข้ามต้อง
เราเออเราเออเราขุม
ต้องข้าม มันขม บางดอก อืมเฮ็ดผึ่งขจรน่ะบ่ขม
เราขุม
บ่เคยขม
ไม่ใช่เราว่าอุ้ยต้นนี้ขมขมเหรอ
ถือดอกหนึ่งพี่เนาะ
วันนี้เรากินเก่าเนี่ยมันอีก
ไปบ่ อืมมาจากหัวใจ
พอแล้ว
อืม อืม ดอกช็อตเด็ดนี่ ไม่ผิด แต่
เอาอย่างอีกบ่
เอายังอีก
เอาอย่างอีกเอาเขา
เอาเขา
อันนี้
มันมีสามถ้วย
เออน่ะ
เรื่องนั้นน่ะ
กินยังไงนะพี่
อยากกินหลังๆก็อีก
เอาไปยังจะต้องใครกินใส่
อืม
ตัวกินให้หมดเลยเขา
เผ็ดเผ็ดปน
แซ่บด้วยเขา
แซ่บ
แซ่บดี เขาจุดแก้มมันนี่มันมีหนาม
ไปใส่ข้าวคั่ว
มกกะคอรีมาแต่แบบ
ก็มกป่ายักป่านป้าคอน
จงไหมคะหนาดอกนี่
ปลาคอนกินเอาแหน่ปลาคอนน่ะ
ดอกตู้
ตอนใหญ่เอาผูด้วย
เริ่ม
แกงเห็ดซื้อพี่น้องแซ่บดี
เริ่มมกปลาคอ
อืม
บ่
พวกไปกิน หาที่เชื่อละมัน เดือนห้าขึ้นเดือนหกแล้วเบิ่งเด้อบัดนี้สิออกดี ได้จักนาทีล่ะ
ที่ฮะที่กำลังตาทองกำลังสิออกไปหาใหม่มาจิ้มแจ่วกินข้าวแล้วกะ กินข้าวก็แกงเห็ดค่ะ ออมเห็ดใส่กบ ตาทองสิไปนอนเฮือนนอกก็จะขอจบคลิปกินข้าวไว้เพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะกินข้าวร่วมกันกับแกงเห็ดที่ไปหามาได้ สวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้เยี่ยม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
เห็ดนำ
ก็ขิงไข่น้ำ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เบิ่งเข้าไปหอดถีบใดถีบใดเพิ่นพากันกินข้าวแล้วก็นั่งเบิ่งคลิปหาอาบน้ำอาบในเด้อ
<laughs> สมัคร
โอ้เร็ว โอเค